อันพระคุณแม่นับขนา
หนูยิ้มสิลูก พ่อถ่ายวิดีโอให้ลูก ยายหนู
เกินกว่า
อันแน่ยายหนู
อยากหา
ยายหนู
ไหน
ไม่รู้ น้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดาวก็จะไปกราบแม่นะคะ เพราะว่าวันนี้คือวันพิเศษของน้องดาวค่ะ จริงๆน้องดาวก็รักแม่ทุกวันนะคะ แต่วันนี้คือวันพิเศษค่ะ น้องดาวก็เลยจะเอาพวงมาลัยไปกราบแม่ <laughs> เอาพวงมาลัยไปกราบแม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาน้องดาวไปกราบแม่ถูกแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่นะคะ เดี๋ยวเราไปกราบแม่กันเลยไป
อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอบไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน
ตรงนี้เนาะ
จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้น ปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพ้นสักวัน คงเปลี่ยน คอยมันเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คง ชะแง อยากแล เห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
สำหรับเทปนี้น้องดาวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe น้องดาวด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่ารักแม่เฉพาะวันแม่นะคะ ต้องรักทุกๆวันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟนะคะ